ภาวะโลกรวน ทุกคนมีส่วนร่วมวันละ 3 ครั้ง ผ่านการรับประทานอาหาร อาหารเหลือ ทิ้ง เน่าเสีย เกิดแก๊สมีเทน จึงเกิดนวัตกรรม ใจ๋ ปาก ต๊อง ปอฮักโลก มี 5 กิจกรรมดังนี้ 1. กอยสำรวจ สมาชิกทำการสำรวจ ประเมิน สอบถาม และเก็บข้อมูล จากผู้ที่เกี่ยวข้อง แล้วนำมาวิเคราะห์ พบว่าต่อวันมีเศษอาหารที่เหลือ 58 กิโลกรัม และน้ำเสียทิ้ง 15 ลิตร รวมทั้งได้พบว่านักเรียนชอบเกมการแข่งขัน และการนำเสนอผ่านช่องทาง TikTok หรือ Facebook ค่ะ 2. กึ๊ดแป๋งสร้างสรรค์ นักเรียนแกนนำได้รับความรู้เรื่องการบริโภคสีเขียว และภาวะโลกรวน แล้วนำไปสร้างสื่อและวิธีการในรูปแบบที่หลากหลาย รวมทั้งใช้สัญลักษณ์การชูนิ้วมือ 1 2 และ 3 นิ้ว ตามการประมาณตนเอง และสร้างกลุ่มใน Facebook ค่ะ 3. อัศวินน้อยใยแมงมุม แต่ละกลุ่มดำเนินการขยายเครือข่าย โดยใช้สื่อและวิธีการกับนักเรียนในโรงเรียน ผ่านช่องทางออนไลน์และออนไซต์ค่ะ 4. เปิดบ้านผ่อเฮือน กลุ่มนักเรียนแกนนำร่วมกิจกรรมที่โรงอาหาร มีการร้องเพลง การแข่งขัน และประกาศผลการแข่งขันค่ะ 5. ร่วมงานสานต่อ ผู้ที่มีส่วนร่วมดำเนินการประชุม ประเมินสอบถาม และนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์จุดเด่น และข้อพัฒนานวัตกรรมค่ะ สรุปผลการใช้นวัตกรรม สามารถลดปริมาณเศษอาหารที่เหลือได้มากถึง 91.54% และน้ำเสียลดลง 81.52% ส่วนระดับความรู้ความเข้าใจเรื่องการบริโภคสีเขียว และระดับความพึงพอใจต่อนวัตกรรม ระดับมากที่สุด ส่วนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมก่อนใช้นวัตกรรมอยู่ระดับน้อย และหลังใช้นวัตกรรมอยู่ในระดับมากที่สุด ข้อเสนอแนะ ศึกษาเชิงลึกเพื่อให้ได้ข้อมูลคาร์บอนฟุตปรินท์ของอาหารหนึ่งจาน